สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้แม่รุ่งเรืองอดใจไม่ไหวแล้วค่ะเห็นหนองน้ำนะคะ ก็อาบซะแล้วค่ะ รอลุ้นนะคะว่าจะมีปิงหรือเปล่า โอ้ สงสัยจะร้อนมากเลยนะลูกนะ รุ่งเรืองโอ้โหเฉิบเฉิบเลย จะขึ้นเร็วหรือเปล่าเนี่ยรอดูรอลุ้นกันค่ะว่ามีปิงหรือเปล่า นี่นะคะแม่มั่งมีจะลงหรือเปล่าเพราะว่าเพิ่งขึ้นเมื่อกี้นะคะ พ่อนิ่มดูหรือยังเห็นปิงในตัวเขาไหม มีไหมปิง อ๋อถ้างั้นก็ลงได้เลยลูกไป อาบด้วยกันนั่นแหละ เพราะว่าไหนๆก็ได้อาบแล้วก็อาบเดี๋ยวค่อยสำรวจดูถ้ามีเดี๋ยวเราค่อยเอาออกนะคะ แม่รุ่งเรืองไม่สนใจเลยนะคะไปแล้วนะคะสีสุกไม่รอแล้ว สีสุกไม่รอแล้วจะลงอาบน้ำแล้ว โอ้ มีที่อาบใหม่ไม่น่ามันถึงอยากจะลงเนาะ ต่อไปนี่คงจะอาบทั่วไปหมดนี่แหละ
ไม่ลงแล้ว
อ๋อเพราะว่าอาบกับแม่เขาแล้วเนาะ หนูหนูไม่อาบก็กินหญ้ารอลูก
เดี๋ยวรอดูบนปิงมันจะมีไหม
ก็นั่นแหละเรารอลุ้นถ้าถ้าไม่มีเราก็ให้เขาอาบทุกวันเลยเนาะ เราจะได้ไม่ต้องจูงไปในสระเรา
แล้วก็ไปทีเดียวเลยแล้วก็เข้าคอกไว้
ใช่ไปทีเดียวไม่ต้องเอาไปเอาเข้าเอาออก
เจ้าอยู่ถ้าเป็นเจ้าอยู่หน้าตาดี
ยูยูบ่ ยูยู โอ้ยน่ารักเชียวนะคะทุกคน สีสุกสีเขาก็สวยสวยนะคะเนี่ย ทำไมไม่ลงอาบน้ำลูก
อาบแล้วเนาะ
ต้องให้อีพ่อสังเกตด้วย
ถ้ามันมีปิงมันแป๊บเดียวมันก็ขึ้น
อ๋อเหรอพ่อ
ห้าวินาทีมันก็มาแล้ว
อ๋อเพิ่งขยับเอาเพื่อนรู้แล้วเพิ่งขยับเอาเพื่อน นี่น่ารักเชียวนะคะรุ่งเรืองขยับเอาเพื่อนแล้วนะคะขยับไปด้านในอีกเพื่อให้สองตัวนี้ลงไปอาบด้วยไง โอ้ยรู้ความมากเลย
นี่มันจะนอนนี่
อ๋อเพิ่นจะลงตรงข้างล่างนี่บ่ ดึงขึ้นให้เพิ่นนะอีพ่อนะกิ่งไม้นี่
เฉย
ไม่เป็นไรหรอกให้มันเข้าไปเองเลย อืมเก็บกินเก็บกิน
ชอบบรรยากาศแบบนี้ละ
อ๋อเขาอยากเป็นลูกทุ่ง ที่สระมันสะอาดเกินว่างั้นอืม อ่ะถ้างั้นก็ตามใจนะคะ ตามใจเลย กินไหมน้ำเนี่ย
ไปไม่ได้ก็ถอยกลับ
เอออ่ะไม่ได้ก็ถอย โอ้โหโอ้โห มีอะไรห้อยเขาด้วย จะนอนแล้วแบบนี้ก็
จ้างอาณาจักรก็
อ๋อโอ้ใส่ปุ๋ยให้เขาอีก
โอ้ยทำไมไม่ขี้ใส่คอก
หมดแล้วหมดแล้วเนาะเอาไปใส่คอกพุ่น
ปุ๋ยเราหายหมด
พอนิ่มไปงมเอาเลย <laughs> พอดีตัวเขาไหมนี่ โอ้ยเกาะมุงเกาะไม้ลูกไม่ต้องอาบแล้วแบบนี้นะ ขึ้นมา เพราะว่าสำรวจดูแล้วมันไม่โอ
มันแคบว่ะ
เออแค่ไม่ไม่พอดีตัว ไปไปไปอาบกับพี่รุ่งเรืองเร็ว มันก็กว้างขวางอยู่นะลูกนะ ใบบอน โอ้ต่อไปพ่อเจ้าคงได้ทางไอ้ กอพงกอไผ่ออกแล้วเนาะ
เออ
มันไม่พอดีเด้ อยากจะอาบก็อยากจะอาบด้วยกันแต่มันไม่พอดีนี่
ทีนี้เดี๋ยวมันก็หาทางลงกันได้ มันก็อยู่นำกันนานเลย
อืมอ่ะขยับเอากันลูก อืมเอา เพิ่นจะขึ้นหรือยาวยังไง โยกให้มันพอดีบ่พ่อ
เปลี่ยนกันลง
อ่ะเปลี่ยนกันลงลูกอย่าทำ <laughs> ดูดูดูพ่อ ขี้ทีแท่นั้นนะ อ้าวขึ้นแล้วเดี๋ยวสำรวจเลย ให้พ่อสำรวจเลยแบ่งกันลูกแบ่งกันอาบ ไม่เห็นมีนะนี่ ไม่เห็นมีปิงนะ ไปแล้ว ไม่มีเนาะพ่อเนาะเออถ้ามีมันขึ้นแล้ว กินหญ้ารอลูก หนูกินหญ้ารอเพื่อน ถ้าอาบแล้วก็ไม่ต้องรีบเข้าเนาะกินให้อิ่มเลยท้องแตกแล้วค่อยเข้า นี่นะคะเดี๋ยวเราดู สองแม่ลูกนะคะเอาอาบลูกอาบ อาบซะก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นไปกินหญ้าอืม แบ่งกันอาบ นี่แหละค่ะบรรยากาศที่เขาชอบนะคะน้ำที่อยู่กับธรรมชาติ ถึงจะรกยังไงเขาก็อาบ มันก็ไม่มีโคลนเหรอลูกเอ้ย ไม่มีนะแม่รุ่งเรืองขึ้นไปไม่มีปลิงนะคะทุกคน น้ำมันก็เพิ่งมีเมื่อฝนตกนี่แหละแต่ก่อนก็เป็นห้วยแห้งๆนะคะไม่มีน้ำเลย แต่ไม่แน่อาจนานไปอาจจะมีนะคะแต่เราก็ดูให้เขาก่อน เราจะไม่เอาไปลงสระเด็ดขาดนะคะ ดูดูดู นี่โอ้ยมุดอยู่บ่มุดอึ๊บ มุดน้ำ สีสุกมุดไหมลูก มุดน้ำเหมือนแม่ไหม โอ้ยอาบยังไงก็ ไม่คักเนาะ กิ้งไปกิ้งมา นี่ดูสีสุกค่ะทุกคนโอ้ย อือหือ ชอบมากเลยนะลูกนะ กี่นาทีถึงจะขึ้นเนี่ย ปกติประมาณนี้เราเอาเข้าไปอาบน้ำในสระแล้วค่ะวันนี้ก็สายหน่อยเพื่อกรีดยางนะคะมา ก็สายแล้วค่ะ ก็เลยนี่แหละออกสายก็เลยอาบที่ห้วยไปเลย เนี่ยค่ะขึ้นแล้ว โอ้ไม่เห็นมีปลิงนะคะเนี่ย ไปแล้วนะคะขึ้นกินหญ้าต่อ นี่นะคะโอ้โหตัวดำปึ๊ดเลย ถ้าถ่ายกลางคืนนี้ไม่เห็นนะพ่อเนาะ
เออมันมืดคนด้วย
นี่ดูซิท้องเขามีปิงไหม เดี๋ยวให้พ่อนิ่มไปสำรวจเร็วไปสำรวจตัวเล็กเร็วมีไหมไปส่องดูสิ
มันมีมันก็อยู่แถวขานะมันออก
อ๋อเขาจะจับแถวไหนถ้ามันมี อะไรตัวดำๆน่ะตรงตรงข้างหลังน้องอ่ะ ใบหญ้าหรือตรงขาน่ะร่องขาน่ะ ไม่ไม่นี่ทางทางทางก้นนี่ มาอีกนิดนึงนั่นแหละนั่นแหละดำๆนะเออ ลูบมาทางนี้ เออนั่นแหละ ใบตองบ่
ใบตองใบไม้
โอ้ย
นี่มันจับจะชอบจับแถวนี้ปี
อ๋อจับตรงขาเนาะ
น่าจะ
แต่ตอนนี้ไม่มีนะคะทุกคนปลอดภัยเลย
น่าจะจับ
ต่อไปน้องก็จะอาบทุกวัน แต่ถ้าเขาดำน้ำเราก็ไม่สามารถเอามาลงตรงนี้ได้นะคะ ก็ให้อยู่เฉพาะเฉพาะตรงสวนไผ่นะคะ
แม่มันเอง
ไปดูแม่ซิมีไหม โอ้โหไม่มีหรอกให้เขากินแบบเพลินเลยคราวนี้ ปลอดภัยไม่มีปิ้งนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ